อาหารเช้านะคะ อาหารเช้าเด้อพี่น้อง ผู้ช่วยก็กินหอยทอด คุณแม่ก็กิน ต้มจืดแตงยัดไส้ อาหารเช้า คุณแม่ก็กินอาหารเบาๆ อาหารเบาๆเด้อพี่น้อง
เฮ้ย
เป็นหยัง อ้าวอาหารเบาเด้อพี่น้อง อาหารเบาของยายต้มจืด อันนี้หอยทอดเด้อพี่น้อง หอยทอด ไม่ต้องใส่แป้งเยอะ แป้งเยอะมันไม่ใช่แป้งทอด มันเป็นแป้งทอด อันนี้เป็นหอยทอดเด้อพี่น้อง กับแป้งหน่อยเดียว มันชอบแข็ง ชอบนิ่มๆ อร่อย ทำเองกินเอง กินไหมเนี่ย เอาไหม ทำเองกินเองพี่น้อง หอยละ40-50 โตพุ่นเด้อนี่เด้อ ทำจานเดียวกินเองพี่น้อง ใส่ไข่สองลูก อร่อย ไม่ใส่น้ำมันเยอะ มันจะเยิ้ม เยิ้มน้ำมัน ใส่น้ำมันน้อยๆ หอมพริกไทยพี่น้อง เสร็จแล้วเอาพริกไทยป่นพักพักพักข้างบน มันหอมพริกไทย
ไกล
เนี่ย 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 มันหอมพริกไทย หอมพริกไทย พี่น้อง อร่อย ขาดอย่างเดียวคือถั่วงอกเนาะ มีค่าไม่มา อีนิดมันมาละ
วันนี้กำลังวันหยังอ่ะ
วันพุธ
พุธ พุธ
พุธ
เปิดมันนัดต่อกันชุกกัน
พฤหัส ศุกร์ อีก 2 วัน พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง วันฮือวันไหนปิ๊ก
แต่ลืมถามมัน มันเป็นคนที่ไหน อยู่ที่ไหน
ไปถามเพิ่น เรื่องส่วนตัวของเขาไม่ต้องไปถาม ไปละลาบละล้วง ไปแล้ว ขี่รถไปตะกี้ ลำ ชอบพี่น้อง อยู่มาเป็นปีชอบ <laughs> ชอบหยัง คุณแม่ไม่เคยกินแตงยัดไส้วันนี้คุณแม่กินเอากินเอาชอบ น้องแตงยัดไส้นะคุณแม่ไม่เคยกินแตงยัดไส้นะ ต้มมาได้กับควางทิ้งต้มมาได้กับควางแตงยัดไส้นะ ชอบวันนี้นะ
ว่าไว้ในเว้นให้เนี่ยว่า ว่าเออวันอีแมวนี่แหละ
เป็นเอาก๋วยเตี๋ยวมาหือเนาะ
อืมเออกูจะไม่เหมือนว่า อันนี้ไอ้มุยอ่ะ
จิ้มดิบ
อันนี้มาตัวไอ้มุย
ต้มพะโล้อ่ะ เขาเอาจีนมาหือเขาก็ต้มพะโล้นี้เอาต้มเค็ม ต้มยำ จะต้มยัง ทอด กรอบ ฟันบ่มีบ่เอาทอดกรอบ บ่มีฟัน ที่มะนาวน่าจะดีมะนาวมาบีบใส่หน่อย มีด ยืมมีดนะ มะนาว ใส่มะนาวหน่อย เหมาะ ตี้มันหวานลำ เอามะนาวใส่พอดี มะนาวใส่พอดีเลย
นี่มาก้าวันเนี่ย
มาค่ะ มา มานะคะคุณแม่
ต่อไปเป็นจาน เออ มันไม่รู้คนเดียวตัวเอง ว่าช่วยที่กับพ่อใจคนนี่ ตอนนั้นตายไปแล้วไอ้เนี่ย เดี๋ยวเลิกกับมันเอา
<laughs> เฮาก็นึกว่ามันล้างสะอาดมาแล้ว เฮาไม่ได้ล้างอีก ยำใส่ฮัด จัด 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 ยำใส่ฮัด ใส่ฮัด ใส่ดิน เอาไหมไข่ ไปทำงานกันเด้อ อีแม่นี่เนาะ นะ เพิ่นเข้ามาเนี่ย อีแม่ไปทำงานกันเด้อเนาะ
ฝากไอ้น้องเด้อไปนี่เด้อ จะปีวันศุกร์ก็เลย
เอา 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 ไว้แล้วก็ไปพี่น้อง ไป ไป ไป